มาค่ะมาดูเจ้าชาบูแสนซนของเราดูทำท่าดูเอียงข้างให้วิ่งแบบจะเล่นอย่างเดียวเลยเจ้าชาบูซนมากเดี๋ยวนี้แม่เขาบอก ซนจริงๆเลยนะเจ้าชาบูเนี่ยกัดไปทั่วเห็น พี่มาจากโรงเรียนอะ กัดตรงโน้นกัดตรงนี้ไล่งับเท้าจนพี่เขาไม่ไหวแล้วพี่ก็บอกว่าไม่เล่นกับชาบูแล้วชาบูดื้อ <laughs> ดื้อมากตอนนี้ดื้อมากเขาแข็งแรงไงเขาวิ่งเล่น แล้วก็เห็นใครนี่ก็คือแบบ วิ่งไล่งับเข้าไปหมดขี้อ้อนก็ที่หนึ่งนะแม่อ้อมบอกว่าขี้อ้อนก็ที่หนึ่ง เห็นใครมานอนโซฟาเนี่ยขึ้นไปนอนหนุนแขนนอนซบนอนพิงเขา มันน่ารักจริงๆนะเจ้าชาบูเนี่ยกินก็เก่งมากกินก็จะกินรอกินแต่อกไก่ต้มแล้วก็อาหารเปียกเนี่ยป้ามาเอาอาหารเปียกกับอกไก่ต้มเทผสมกันเนี่ยถ้วยเนี้ยกินหมดเชื่อไหมเขากินเรื่อยๆกินของเขาจนหมดนะเจ้าชาบู กินเก่งมากแม่อ้อมเขาก็บังคับให้กินอาหารเม็ด ให้เขาอยู่ในกรงแล้วก็เอาอาหารเม็ดวางไว้กับน้ำเขาทำไง เขาคว่ำอาหารเม็ดทิ้งหมดเลย คือแบบไม่กินอ่ะคือแบบประท้วงไม่กินอาหารเม็ดอ่ะเอาให้กี่รอบกี่รอบก็คว่ำทิ้งแม่อ้อมบอก โดนฝ่ามือไปหลายที <laughs> ชาบู มาถึงบ้านเจ้าดำเดินออกมาต้อนรับป้าเลยนะเจ้าดำกับเจ้าส้มเจ้าส้มนี่หายไปเป็นอาทิตย์เลยกลับมาผอมโซมาเลยไปติดสาวบ้านไหนก็ไม่รู้ผอมมาก ดูเอวกิ่วมาแล้วป้าก็ลองจับดูหนังคอกลัวเขาไม่สบายเนาะไม่รู้ว่าเกิดเขาไปแอบป่วยมาหรือยังไงอะป้าก็ดึงหนังคอดูว่า ก็ไม่มีอะไรนะหนังคอเขาก็ ดีดกลับได้ง่ายๆแบบไม่นั่นน่ะไม่เหมือนแมวขาดน้ำอะแปลว่าเขาไม่ได้ป่วย เขาคงไปติดสาวมา ส่วนเจ้าดำนี่ป้าสังเกตเห็นมีตัว พยาธิขาวๆที่ตูดเขาอะนะเดี๋ยวป้าจะ มาคราวหน้าป้าจะเอายาถ่ายพยาธิมาป้อน แม่เขานี่ป้อนไปหนนึงแล้วนะแม่ดำอะแต่เขาป้อนยายากมากแม่ดำตอนนั้นก็ป้อนไปพร้อมกับเจ้าดำนี่แหละเดี๋ยวป้าจะเอามาป้อนพร้อมกันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะสองตัวเนี่ย แล้วก็เจ้าส้มด้วยเจ้าส้มไม่เคยป้อนเลยเจ้าส้ม เนี่ยไม่รู้มาคราวหน้าจะเจอเปล่านะเจ้าส้มอ่ะเพราะว่าไม่ค่อยจะเจอเขาทุกครั้งนะตอนเนี้ยเขาบางทีเขาก็หายไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำหมันเนาะพอถึงเวลาเขาก็จะออกไปหาสาวแล้วก็หายไปมั่งไป คงแบบไม่ได้กินข้าวหรือว่าเขาอาจจะกลับมากินที่บ้านก็เขาก็จะมีเทอาหารเม็ดไว้ตลอดนะแต่ว่าไม่ได้เจอป้าก็จะไม่ได้กินไก่ถ้าได้เจอป้าทุกวันทุกวันได้กินไก่เขาก็จะอ้วนมากเลยนะเจ้าส้มเนี่ย มาคราวหน้าหวังว่าเจ้าส้มเขาจะอยู่เนาะจะได้ป้อนยาพร้อมๆกันเลยเพราะว่า3ตัวนี้รู้สึกว่าเขาเป็นหมัดนะมีหมัดป้าจะซื้อยามาหยอดก็ไม่ไหวเนาะ3ตัวก็เยอะเป็นพันเหมือนกันนะ3ตัวเนี่ยป้าก็แย่เจ้าดำไม่ยอมกินข้าวไงป้าต้องออกมาอุ้มกลับไปเลยจับดูที่ตูดไม่หายไปแล้วแต่ตะกี้ป้าเห็นมีขาวๆเนี่ยต้องให้ป้าอุ้มเข้าไป จับเข้าไปกินข้าวกับเจ้าส้มดื้อเดี๋ยวนี้ดื้อมากเจ้าดำน้อยของเราเนี่ย วิ่งชอบจะวิ่งออกมาข้างนอกป้าก็ห่วงไม่ค่อยอยากจะให้ออกมาหรอกกลัวหมามั่งแล้วก็กลัวเขาวิ่งข้ามถนนนะกลัวรถ น่าเป็นห่วงมากเลยแค่งูแค่อะไรนี่ก็จะแย่แล้วยิ่งจะออกไปข้างนอกนี่น่าเป็นห่วงใหญ่เลยเจ้าดำเนี่ยนะ ส่วนเจ้าส้มนี่เขาเก่งแล้วเขาอยู่มานานแล้วเจ้าส้มเขาไปได้ทั่วแล้ว แม่ดำก็ไม่ค่อยอยากจะกินข้าวแม่ดำก็เขาจะเน้นอาหารเม็ดเพราะว่าอาหารเม็ดเขามีตลอดไงแล้วมาอีกวันหนึ่งนี่ป้าก็ มาก็ไม่เจอเจ้าส้มจริงๆด้วยเจอสองแม่ลูกเจ้าดำกับเจ้า ดำดำแม่กับเจ้าดำตัวเล็กเนี่ยดำซ่าป้าก็จับป้อนยาเจ้าดำซ่าก็ไม่เท่าไหร่เจ้าดำซ่านี่แต่แม่เขานี่โหยหนักใจมาก เนี่ยกินเข้าไปแล้วป้าก็จับยัดลงไปในคอ กินเข้าไปแล้วก็งอนไม่ยอมกินเลยนะตะกี้กำลังกินไก่อยู่ดีๆป้าจับป้อนยาไม่ยอมกินป้าก็เลยต้องเอาอาหารเปียกมาผสมให้ แล้วก็มาอ้อนให้เขากินข้าวเกาๆแล้วก็ จับเขามากินเขาก็มากินเนาะ เจ้าดำแม่ดำตะกี้กินอาหารเม็ดอยู่ได้กินอาหารเปียกหันกลับมาเลยเพราะว่าเขาชอบมากอาหารเปียกก็ชอบทุกตัวเลยเนาะแมวเนาะแต่จะให้กินทุกตัวก็ป้าก็ยังไม่ไหวขนาดนั้นจับป้อนยาแม่ดำไม่เคยจะได้ป้อนยากมาก เขาทั้งเล็บทั้งจะกัดนะป้านี่ต้องยอมแพ้เนี่ย คายออกป้อนไม่ได้แม่ดำอ่ะป้าก็ถอดใจดูโดนไปแล้ว1แผลเล็บจิกเลยมาถึงบ้านเจ้าดำคอขาวมาเจอเขาเทอาหาร ไว้ให้กินนะดูสิพริกอะพวกแกงพวกอะไรที่เผ็ดๆน่ะคิดได้ยังไงว่าแมวมันจะกินมันก็เน่าบูดอยู่อย่างเงี้ยป้ามาป้าก็ต้องมาเช็ดมากวาดแมวมันไม่กินอย่างข้าวผัดก็ยังเจ้าดำก็ยังกินนะเจ้าดำคอขาวอะแต่นี่มันพวกผัดบางทีก็มีผัดกะเพราอะไรพวกแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย คิดได้ยังไงมาให้แมวกินแมวมันไม่กินหรอกเนาะขนาดแมวจรเขาก็ยัง แบบพูดถึงถ้าไม่อดไม่นั่นจริงๆอะเขาก็ไม่กินกันหรอกนะ มันถึงกินได้ก็จะทำให้เขาท้องเสียไม่ควรจะมาเทให้กินหรอกทั้งหมาทั้งแมวล่ะป้าว่านะพวกของเผ็ดพวกรสจัดๆเนี่ย แบบไม่น่าเอาไปเททิ้งขยะเถอะขอร้องเพราะว่า เอามาเทไปก็ถ้าเขากินไปก็สุขภาพเขาก็เสียหรือไม่ก็เขาไม่กินก็บูดเน่า แบบให้ลาขึ้นอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะมาเททำไมนะไอ้พวกของแกงๆอะไรอย่างเงี้ย แมวป้าดูสิป้าเทอาหารเม็ดไว้เต็มกระจาดแล้วก็ไอเนี่ยเขาจะมากินทำไมพวกแกงเผ็ดๆน่ะ ป้าก็ขอบ่นไปตามเรื่องตามราวเนาะ ก็ป้าก็มาถึงป้าก็ต้องมากวาดทุกรอบเลยไงป้าก็หงุดหงิดมีหงุดหงิดน่ะมีโมโหแล้วก็ไม่อยากให้เขามาเทบางทีแมวหมากินอย่างเงี้ยกลัวเขา ลำไส้เขาจะพังเอาไม่ใช่อะไรหรอกสงสารเขา ถ้าเขาหิวจริงๆอะไรถ้าของแบบจืดๆอะไรอย่างเงี้ยเศษเนื้อเศษอะไร อย่างงี้ก็เทให้เขากินได้พวกของไม่เผ็ดรสไม่จัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะกินรสจัดเนี่ยลำไส้เขาก็พังแล้วก็ เขาท้องเสียเอาบางตัวท้องเสียแล้วเขาไม่ได้รักษาบางทีกลายเป็นหัดเป็นอะไรนะเป็นพวกโรคลำไส้อะไรพวกนี้อันตรายสำหรับพวกเขามากเลยนะหมาแมวอ่ะ ไม่อยากให้เขากินอ่ะ มาถึงป้าก็จะฉีกไก่ให้เจ้าดำคอขาวจุดนี้ตรงนี้ป้าก็จะฉีกเยอะหน่อยนะเผื่อพวกเจ้าดำตึกเขียวด้วยเขาก็นั่งรอกันอยู่นั่นแหละป้าก็ไม่อยากฉีกให้หลายที่ ฉีกไว้เยอะๆเขาจะได้มากินกันส่วนเจ้าหัวโตก็จะผสมอาหารเปียกให้เขาหน่อยเนาะพิเศษหน่อยหัวโตของเรา หัวโตเขาแก่แล้วเขาจะได้กินง่ายๆหน่อย เดี๋ยวนี้เขาจะนอนรออยู่ในตึกเขียวนะเจ้าหัวโตเนี่ยเขารู้แล้วไง มาถึงบ้านใหญ่ของเราเจอเจ้าส้มเจ้าส้มก็นั่งรอเห็นป้ามาก็นั่งรอสงสัยจะหิวข้าววันนี้เพราะว่าเมื่อวานป้าไม่ได้มานะเมื่อวานนี้ พอดีว่า ช่วงนี้ป้ามาทุกวันทุกวันเลย แล้วก็เลยยายเขากลับมาแล้วป้าก็เลยขอเว้นวันหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ป้าทำของขาย เสร็จกว่าจะเสร็จ 2 ทุ่มทุกวันเลย <laughs> ป้าเหนื่อย ก็เลยของดวันหนึ่งเนาะเพื่อจะได้ทำของขายให้มันเสร็จไวๆหน่อยเนาะป้าตื่นตั้งแต่ 3:30 อ่ะทำทั้งวัน 2 ทุ่มก็ยังทำของยังไม่เสร็จแล้วกว่าจะทำงานบ้านอีกอะไรอีกกว่าจะเสร็จเรียบร้อยกว่าจะได้นอนก็เกือบเที่ยงคืนน่ะป้าก็เพลียๆแบบล้ามากเลยช่วงนี้ ตอนนี้ป้าก็เลย เมื่อวานป้าก็เลยเว้นไปวันหนึ่งให้ยายเขาเทให้แทนเนาะ แต่ว่าก็ไม่มีไก่ไงก็มีแต่อกไม่ใช่มีแต่อาหารเม็ด เขาก็คงอยากกินก็เลยมานอนรอกันเต็มเลยเจ้าส้ม แล้วก็ลูกแม่หน้าผีรุ่นหลังอ่ะ2ตัวเจ้าน่ะเจ้าสีเปิดกับเจ้าดำคอขาวเจ้าส้มมาก่อนเลยเจ้าส้มทนไม่ไหว ดิ่งดิ่งมาก่อนเลยนะส้มของเรา มาก็มาสงสัยกล้องป้าอีก เสร็จแล้วก็กินกินกินเยอะกินเยอะอยู่นะ แต่ป้าก็ตัดออก ยังกินนานมากเจ้าส้มอ่ะ ก็ดูเขาก็ไม่ผอมนะส้มเนาะแต่เขาไม่ เนี่ย สักพักหนึ่งกำลังกินกินอยู่ คุณแม่จากคุณแม่หน้าผีกระโดดลงมาจากบนกำแพง ลูกตกใจกระจัดกระจายหมดรถก็มาพอดี ดีนะไม่วิ่งออกกลางถนนนะแม่หน้าผีของเรา ดูท้องใหญ่เบ้อเร่อเบ้อล่ามาถึงก็เจ๊ก็จัดการเลยจ้า ใครจะกินฉันไม่สนแล้วฉันหิวมากเพราะฉันท้องตบ <laughs> ตบลูกดูสิ ไม่เอาเลยนะแม่หน้าผีนะคือแบบฉันจะกินจะกินนะฉันหิวฉันหิวพวก ใครๆก็หลบไปก่อน เธอต้องได้กินก่อนเนาะอย่างว่าอะไรเขาท้องใหญ่มากด้วย ป้าห่วงมากเลยเนี่ยคอกเนี้ย ป้าว่าต้องไม่ต่ำกว่า4ตัวแน่ๆเลย ท้องเขาใหญ่มากๆ แต่ป้าก็ไม่เคยเห็นไอ้ลูกสาวเขาเลยนะ ลูกสาวเจ้าดำคอขาวรุ่นเจ้าส้มเนี่ย ป้าว่า น่าจะท้องเหมือนกันนะป้าว่าแต่ก็ ป้าชอบจำสลับกันกับเจ้าดำรุ่นพี่ที่ว่าป้าไปทำหมันนะเจ้าดำคอขาวรุ่นเจ้าส้มเนี่ย ไม่รู้ว่าจะจำสับสนกัน อาจจะเคยเจอเขาแต่คิดว่าเป็นเจ้าดำใหญ่อะ เนาะป้าก็ไม่แน่ใจ แต่เห็นป้าคนนี้เขาบอกว่า เจ้าของบ้านนะเนาะเขาบอกว่าเงาใหญ่เลยพักหนึ่งช่วงหนึ่งอะ น่าจะท้องแล้วแกบอกเนาะบอกว่าป้าก็ว่าน่าจะท้องอะไรเพราะว่าเหมือนเขาจะไปก่อนแม่หน้าผีนะไปแบบไปติดสัตว์นะตามเจ้าสมรักไปอ่ะป้าก็เลยไม่ค่อยจะเจอเขา เขาก็กลัวป้าด้วยแหละ ป้าเคยเอากรงมาดักเขาแล้วก็เขา ก็หายหลบหน้าหลบตาป้าตั้งแต่ตอนนู้นเลยอ่ะ2 เดือนที่แล้วอ่ะป้าว่า เขาคงท้องแล้วแน่ๆเลย อาจจะไล่ๆกับแม่หน้าผีนี่หรืออาจจะก่อนแม่หน้าผีนะ ขอได้โปรดออกมา จะได้เกิน2ตัวเลยเนาะขอให้เป็นตัวผู้ให้หมดเถอะ เพราะว่ากลัวจับไม่ได้อะลูกๆเขาอะจับไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นตัวเมียมาก็จะทำหมันลำบาก เนี่ยไอ้เจ้าสีเปิดตัวเนี้ย ป้าก็ยังนึกอยู่เลยว่า ถ้าเกิดเขาเริ่มจะติดสัตว์มาป้าจะจับเขาวิธีไหนอะเพราะว่าเคยเอากรงมาดักแม่เขาเขาก็ไม่เข้าเหมือนกันนะสองพี่น้องเนี่ยเขาก็ฉลาดเหมือนกันนะเจ้าสีเปิดตัวเนี้ยก็ตัวเมียเนี่ย อีกคงไม่กี่เดือนแหละเดี๋ยวก็เริ่มติดสัตว์ ป้าก็คุยกับบ้านแถวๆนี้เนาะบ้านเจ้าของบ้านเนี่ย บอกว่าหรือเราจะเอาแหมาหว่านเอา <laughs> ดีไหมเอาแหมาหว่านเอาเนาะป้าไปซื้อแหมาหว่านจับไปทำหมันนะ จะไหวไหม ใครจะหว่านให้ป้า ป้าต้องฝึกหว่านแหแล้วมั้งเนี่ย จับไปทำหมันอยากเอาไปทำหมันมาก มันจะได้จบสิ้นสักที มันจะได้คือแบบหมดแค่รุ่นนี้ก็คือจบไง ไม่ใช่ว่าออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆป้าก็จะ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยป้าก็จะทิ้งก็ทิ้งไม่ลงเป็นห่วง พอวันไหนไม่ได้มาเนี่ยป้าก็นั่งนึกนะ เมื่อไหร่ได้กินข้าวหรือเปล่าเนาะป่านนี้กินข้าวกันหรือยังจะไปนอนตรงไหนจะอยู่ยังไง แล้วแต่ก่อนป้าอยู่แถวนั้นนะป้าก็ยัง ขี่รถไปมาป้าก็จะอ้อมมาดูทั้งวันแหละอ้อมถ้าได้ขี่รถออกไปป้าก็จะขี่วนมาดูห่วงพวกเขาเนาะกลัวว่าเขาจะมานอนอยู่ใต้รถแล้วรถเหยียบรถอะไรอย่างเงี้ยเป็นห่วงนะไม่ใช่ไม่เป็นห่วงเลี้ยงพวกเขามาก็ผูกพันยิ่งเจ้าน้ำตาลเนี่ยรักมากเลยสงสารมันนะติดป้ามากเห็นป้ามานี่วิ่งไม่ได้หิวข้าวหิวอะไรหรอกมานี่คือไม่ได้ห่วงข้าวเขาจะกิน อาหารเม็ดเป็นหลักแล้วก็ยายเขาก็เทตลอดเลยนะอาหารเม็ดนะเจ้าน้ำตาลเขาก็จะอยู่ได้เลยเขาไม่กินไก่เขาเน้นอาหารเม็ดสบายเลี้ยงง่าย เนาะพวกเจ้าส้มนี่ก็ยังชอบกินอกไก่แล้วก็เจ้าตัวเล็กสีเปิกค่ะนี่กลับมากินซ้ำแม่อิ่มเป็นแม่อิ่มแล้ว นู่นน่ะเดินไปนู่นแล้วคุณแม่เจ้าส้มก็ จะมากินต่อ กลับมากินอีก มาอีกวันเจ้าส้มนอนรออยู่บนกำแพงนะนี่ไงเจ้าดำมาแล้วอันนี้น่าจะเป็นดำที่ป้าทำหมันให้เขาไปแล้วนะเนี่ยตัวเนี้ยป้าว่าเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าอีกเจ้าตัวหนึ่งเขาจะตัวน่าจะตัวเล็กกว่านี้เขาจะไม่ตัวโตเท่าเจ้าส้มเพราะว่าเขาเป็นตัวเมียเนาะรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาน่าจะเล็กกว่านี้และท้องเขาน่าจะใหญ่ วันนี้ป้าก็เลยเขาไม่ลงมาไงเจ้าดำอ่ะเขากลัวป้ามากกลัวตั้งแต่ที่ป้าเอาเขาไปทำหมันแล้วเขาเห็นป้าเจ้าของบ้านเขาบอกว่า มันเหมือนมัน เหลอๆยังไงไม่รู้ตั้งแต่ทำหมันมานี่นะ นี่คือที่อยู่ที่พวกเจ้าน้ำตาลแล้วก็เจ้าลูกแม่นาผีเจ้าสีเปิดแล้วก็เจ้าดำคอขาวตัวเล็กนะพากันอยู่ตอนกลางวันน่ะเย็นมากอยู่บนหลังคาบ้านที่ซื้อของเก่าเนาะเขาจะทำหลังคาแล้วก็อย่างนี้แล้วก็มีต้นมะขามใหญ่มากป้าก็แต่ป้าก็เป็นห่วงจะมีงูมีอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางวันก็ไม่เท่าไหร่แต่กลางคืนนี่อย่าขึ้นมานอนบนนี้เลยนะลูกๆเอ้ยเนี่ยน่าห่วงจริงๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตและป้ารัตทาสแมวด้วยนะคะ